สวัสดีค่ะโบนะคะสำหรับคลิปนี้เราจะมา reaction เรื่อง My Hero Academia Season 7ตอนที่ 20 ค่ะสำหรับ EP ที่แล้วนะคะ ก็จุดจบของครอบครัวโทโดโรกิ ก็น่าจะจบแล้วแหละ เพราะว่าถ้ายังไม่จบนี้เราก็ไม่รู้ว่าจะจัดการยังไงแล้ว <laughs> เพราะสภาพแต่ละคนก็คือไม่ไหวแล้วเนาะ แต่ก็เป็นตอนที่ ก็เจ็บปวดใจกันไป มันเป็นเรื่องของครอบครัวเนาะ มันแบบมัน sensitive อะ แต่ว่าเราก็ชอบตรงที่ว่ามันเหมือนกับว่าตอนนี้เราเห็น progression แล้วอะ เพราะว่าโอเค กับการที่แบบเหมือนโทยะเขาก็ความคิดเขามันแบบเหมือนเขาเริ่มแบบระบายความรู้สึกออกมาเนาะ มันก็แบบเหมือนกับว่ามันอยู่ในจุดที่แบบโอเค มันได้โอกาสแล้วที่เราจะได้คุยกัน ปกติสักทีอะไรอย่างเงี้ยหลังจากปล่อยให้ปัญหามันคาราคาซังมานาน ก็คือก่อนอื่น หวังว่าโทยะจะยังไม่เป็นอะไรเนาะแล้วก็เพราะขนาดอย่างตอนนากองเราคิดว่าเขาตายแล้วเขาก็ยังไม่ตายเลยอะไรเงี้ย ก็ ในเมื่อถ้าตรงนี้จบแล้วเนาะรีบพาส่งโรงพยาบาลค่ะ <laughs> รีบพาส่งโรงพยาบาลหลังจากนั้นเราจะได้แบบ มีโอกาสได้คุยกันพร้อมหน้ากันทางครอบครัวเนาะแล้วคืออันนี้มันก็เป็นการแบบ หยุดปัญหานี้กันทางครอบครัวจริงๆเนาะเหมือนที่เลเขาเคยพูดในซีซั่นที่แล้วว่าแบบ โอเคไม่ว่าปัญหาจุดเริ่มต้นของปัญหามันจะมาจากใครแต่สุดท้ายแล้ว มันคือปัญหาของครอบครัวทุกคนมีส่วนร่วมที่สุดท้ายแล้วปัญหามันลุกลาม ใหญ่โตคือทุกคนมีส่วนกันหมดเพราะฉะนั้นทุกคนก็ ต้องช่วยกันหยุดปัญหาตรงนี้เนาะซึ่งแบบใน EP เดียวคือทุกคนก็มาช่วยกันจริงๆอย่างเงี้ยซึ่งอย่างใน EP ที่แล้วเนี่ยเราเองก็ทำให้เราได้รู้ด้วยว่า จริงๆแล้วโทยะเขา น่าจะมี2อัตลักษณ์ เนาะมี2อัตลักษณ์อยู่แล้วตั้งแต่แรกแบบโชโตะเพียงแต่ว่าของโทยะเป็นลักษณะที่แบบข้างในเป็นน้ำแข็งแต่ข้างนอกเป็นไฟเฉยๆแต่ในช่วงอย่างโชโตะคือแบบมันทั้งข้างในข้างนอกเนาะแต่เป็นลักษณะแบบซ้ายขวา ก็คือแบบพอมานั่งคิดดูว่าโหถ้าเกิดมันไม่ได้มีปัญหาเหล่านี้เกิดขึ้นในครอบครัวเงี้ย ครอบครัวนี้อาจจะได้แบบมีฮีโร่ สองอัตลักษณ์มีลูกเป็นฮีโร่ที่ใช้สองอัตลักษณ์มีสองอัตลักษณ์แบบถึง2คนเลยนะแข็งแกร่งกันทั้งคู่อย่างเงี้ย แต่คือเราก็ชอบ moment ตรงนั้นแหละพอแบบโทยะมีน้ำแข็งออกมามันก็เหมือนแบบไปตอกย้ำเนาะตอกย้ำ Endeavor ว่าแบบเฮ้ยเพราะการที่ Endeavor เขาอยากมีลูกที่มี2อัตลักษณ์อะแต่ที่ผ่านมาเขาทุกคนคิดว่าโทยะมีอัตลักษณ์เดียวมาตลอดแต่ในตอนนี้ที่เรารับรู้ว่าเขามี2อัตลักษณ์อะมันไปตอกย้ำกับความผิดพลาดทั้งหมดทั้งมวลของ Endeavor คือโอเคเขารู้ตัวแหละว่ามันผิดพลาดเนาะแต่มันก็ยิ่งไปตอกย้ำเขาอีกว่าเฮ้ยการที่เราอยากได้ลูกสองมีลูกสองอัตลักษณ์อะ แต่คือโทยะลูกคนแรกอะเขามีอยู่แล้วตั้งแต่แรก เราก็ไม่รู้ว่าตอนที่แบบร่างกายโทยะมีการเปลี่ยนแปลงที่เขาเคยพาโทยะไปหาหมอไหมแล้วก็มันจะมีอีกจุดนึงเนาะสำหรับ EP ที่แล้วคือในส่วนของ All Might กับ All for One ที่ก็น่าจะเป็น battle ที่จะเพิ่มขึ้นมาหลังจากครอบครัวของโทโดกิจบแล้วแต่คือเราชอบตรงซีน All Might เนี่ยเราชอบตรงที่แบบ ตอนสกาอุจิเขาถามเอาไม้ว่าเฮ้ยแบบนายไม่มีอัตลักษณ์นะจะสู้ยังไงอย่างเงี้ยแล้วแบบ เอาไม้เขาก็นึกถึงตอนที่เจอเดคุครั้งแรกอะไรเงี้ยว่าเดคุถามว่าเขาไม่มีอัตลักษณ์เงี้ยเขาจะสามารถเป็นฮีโร่อย่างคุณได้ไหมอย่างเงี้ยแต่ในคือแต่ตอนเนี้ย เดออไม้กับเดคุคือสลับกันกลายเป็นออไม้ที่ไม่มีอัตลักษณ์แต่ก็คือ วัตชิกาคิตะI am here มาแล้วจ้ะยังไงเราก็เป็นฮีโร่ที่พร้อมจะสู้ต่อไปเนาะแต่จะสู้ยังไงสู้ด้วยลูกไม้แบบไหนเราก็คงต้องมาดูกันซึ่งสำหรับ EP นี้ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะไปในจุดออไม้ไหมหรือว่า แต่เราว่าก็น่าจะต้องไปจุดอื่นก่อนไหมเพราะมันก็จะมีในส่วนของโทกะกับอุรารากะเนาะเพราะว่าอย่าง ในส่วนของออไม้กับ All for One เนี่ยเราว่ามันดูเป็น battle ที่ น่าจับตามองเพราะฉะนั้นพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยค่ะ แต่ว่าเนี่ยมันก็จะมี ตรงที่ เพราะใน EP ที่แล้วใช่ไหม ตอนที่โชโตะเขา เขียนจดหมายถึงแม่ใช่ไหมแล้วเขาก็บอกว่า อะไรอะว่าแบบโอเคอยู่กับคนอื่นคุยกับคนอื่นเนี่ยบางทีมันอาจจะแบบ มีตีกันบ้างทะเลาะกันบ้างขัดแย้งกันบ้างแต่ว่าการที่เราทะเลาะกันมันก็ทำให้เราเข้าใจกันมากขึ้นใช่ไหมแล้วมันก็จะแบบโผล่มาตัดตรงช่วงแบบของโทยะที่เขาก็มองว่าเขายังแบบ ถ้าเราตีกันเร็วกว่านี้อะไรเงี้ยเพราะเขาเองก็ยังแบบมีเรื่องที่อยากจะพูดอยากจะสื่อสารอีกเยอะอะไรเงี้ย <laughs> ต้องไปดู Wind Breaker <laughs> ต้องไปดู Wind Breaker สนทนากันด้วยกำปั้นนะคะคือมันก็แบบอารมณ์แบบนั้นเนี่ยเพราะบางครั้งคือแบบการทะเลาะกันมันทำให้เราแบบได้ระบายความรู้สึกของตัวเองเรามันก็ทำให้เราเข้าใจกันมากขึ้น เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีที่ได้เวลาคุยกันแล้วทั้งได้ <laughs> ในสิ่งที่มันควรจะได้คุยกันมาตั้งนานแล้วเนาะ
誰が泣こうが笑おうが、笑おうぜ、トガヒミ。
แต่โทยะร้องไห้ตอนสุดท้ายอะ
笑うために生きている。
トウヤ君、あなたは笑えた。
อุ้ย มันดูเหมือนไม่ใช่กลุ่มร่างคนเลยวะ มันเหมือนแบบเหมือนหนอนอะไรสักอย่าง อู้
いかん、ドリューが止められたら。
เราเป็นเสียงโทกะหมดเลย <laughs> นี่มันเยอะเกินไปแล้วเนี่ย
トワイスに変身したトガの個性。
摂取量による時間制限があるが、
เออ
ヒーロー側に血液保有量を推測する判断材料はない。
อืม จริง
そして一度決壊してしまえば、
เออก็ไม่น่าจะมีผลอะไร
圧倒的物量による周辺一帯の侵食にさして時間はかからない。
อืม โอ้ โอ้ยอย่า
どうなったの？
ยัง น่าจะยัง
またいなくなってしまう。グラビティフェイスウォーク。去年の夏からの短い付き合いだけど、
เออโอ้ย ดูตัดใจเย็นจัง
私結構考えた。言ったでしょ。遅くてごめん。でも見つけられた。うるさい。あなたは泣いて。アイスにできることができなくて、なりきれなくて。卑弥呼ちゃんの好きが死柄木たちには当てはまらなくて、
อืม
つゆちゃんはああ推測してたけど、戸賀卑弥呼の涙を見て分かった気がする。殺意が混ざって今は純粋な好きだけじゃないから。
อืม ใช่ไหมที่เราเคยบอกอะ เหมือนเขาแบบตอนนี้เขาแบบเหมือนมันมีแต่ความเกลียดอะ
私の何を知ってるの。
เฮ้ย
奥戸島のダメージでうまくさばけなかった。ルールに合ってただけのくせに、激安く生まれただけの。
เออก็ไม่ง่ายแต่ละคนลำบากไปเหมือนกันน่ะ
スズメを殺して血をすすって。
คือแล้วพ่อแม่เขาอัตลักษณ์อะไร
庭に落ちてたの。
はい、矯正していきましょう。そうですね。強い個性を持つ子にありがちな倒錯ですよ。この社会ではよくあることです。
やだもう。
よーしよし。
卑弥呼ちゃん。
やめなさい。
待て、異常者だ。
あの子全然話合わないんだもん。
普通にしなさい。
อืม
卑弥呼、友達の血を吸ったって
違うの、怪我してたからチューチュー。
まともになりたくないのか。
パパ、ママ、わからないの。私わからないの。みんな好きなのになるの我慢してる。チューチューしないの。
ああ、違うんだ、これもう根っこが。
ก็พ่อแม่ก็เอาแต่ด่าแม่ง เออก็โทษตัวเองสิ
だからあなたは蓋をした。仮面を作った。自分じゃない。
เอ้ยเออ
違う、そっちじゃない。
อ้า
ヒーローは全滅。
แหกปากซะน่ากลัวเลย
摂取してるんだ。
ヒーローは殲滅する。
この量に抗うには
อืม
知らされ欺かれるのであればもはやそいつを殺せ、今すぐ。
อืม
全滅。とか、卑弥呼ちゃん。私はルールを守ることがヒーローだと思ってた。外れることがヴィランだと思ってた。私のお友達は今、そんなルールより何よりあなたと向き合おうとしてる。するより困難な道だと思う。だからお茶子ちゃんのこと遅くなったかもしれないけれど、少しでいい。聞いて。
เฮ้ย เฮ้ย
構造が違う。お前たちが言う祝福も喜びも
มันไม่ได้แปลว่าเราจะเข้าใจกันไม่ได้นะ
私は何も感じそっちのルールで私をかわいそうな人間にするな。
เย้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 
そういやさ、トガちゃんうちのボスくらいだな。ヴィラン名がないの。つけようぜ。いらねえよ。
嫌です。
女吸血鬼カーミラ、チューチュー、ピカチュウ。
เฮ้ย ชื่อนี้ไม่ไหว
くだらねえ。更生届制定前までの名残だろ。
ダービーが言うなよ。俺、お前の本名いまだに知らねえぞ。
昔はヒーロー、ヴィランに違いなんかなかったんだ。得体の知れねえ敵対者への仮称が始まりだったそうだ。そこから素性隠しに自らあだ名を名乗る者が現れた。にかぶった別人の皮がいつしかコミックに習った記号となった。世界がコミックになったのは名乗りが原因って説さ。かっこいいと思うけど。
だから連合入ったの。
แต่ชิการากิก็ไม่ใช่ชื่อจริง
私は渡我被身子として生きるのです。私は哀れむだ。触られた。でも今浮かされること自体にリスクはない。結局檻に入れて死刑でしょ。
อืม
でなければ人空のように殺すだけだ。
มันไม่ใช่ทุกคนเป็นแบบนั้น
生存競争なんだよこれはもう。それはお互い同情じゃないなら
โอ
互いに
้
死ねよヒーロー。大勢であるがゆえにサットマンズレギオン。こんなのないぜ。世代を経るごとに強く、
อืม
何年も何度もささやかれてきた。今日だったんだ。それが今日だったんだ。
เป็นนักข่าวมึงพูดอะไรเนี่ย
たった一人の気持ちで変えられてしまう。押しつぶれろ。
อืม
マーシャルアー
อืม ลอยไปให้หมด
ツ。浮かせるだけだ。
ゼログラビティは人を
เออใช่ <laughs> เรากำลังคิดอยู่คือเขาไม่ได้คิดว่าเขาไม่ได้เอาไว้เขาไม่ได้ทำเพื่อจะให้เจ็บอ่ะ เขาไม่ได้ทำเพื่อจะทำร้าย
人を落として幸せを感じたりしない。同情じゃないなら故意に人を殺めたことなかったことにはしてあげられない。ただあなたの顔を見えなかった理由があったんじゃないかって。あの日世界がぐちゃぐちゃになった日にあなたにあまりに悲しい顔をさせたから。お前だろ、あれも私。聞いてと。初めて会った時怖かった。わからなかった。でなんであんなにも純粋に笑えるんだろうって。うるさい。
戸田卑弥呼として。じゃあ好きなだけぶっ殺して好きなもんなりまくりゃいい。
その顔をやめなさい。
死ぬ。だってしたけど、あなたの居心地のいい世界ではないけれど。
エゴだ。
分かってる。喜ぶ顔をたくさん見てきたから。好き。初めて見た時。好きなものは好きというあなたの顔は
อืม มีความสุข
笑顔だと思うから。
まるで異常者だ。
私はあなたの笑顔をなかった
แล้วตอนนี้หน้าเธอไม่มีความสุขไง อืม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 
にはできない。全てを肯定はしない。でもまだ少しでも私と話して。血なんて一生くれてやる。あなたと恋バナがしたいの、卑弥呼ちゃん。
うららかに触られてないのに
เออคือเขาแบบมันแผ่ไปทั่วหมดเลยอ่ะ
電波してる。少女たった一人だ。
なんだ。2倍で新たに増やせば。
แล้วก็โอ้มันแบบมันเหมือนมันอยู่ในอากาศอ่ะ
あの時の私と同じ。
けて起きたことと。
トラさん、シンリングカムイ、本物ですか。偽物ならとうに溶けてる。あの子の個性は三反そこらが限界だったはずだ。去年の合宿からどんだけ。
เอ้ย
そんなことより今はただただ触れたい。悲しみに。
โอ้ความรู้สึกที่แรงกล้า
が貧乏で
อืม
両親がよく暗い顔してた。だから楽してほしくて喜んでもらいたくてヒーローを目指し、大きくなるにつれて世界は両親と家だけじゃなくて他者が存在することを知った。そして緑谷、
โอ้โห
今はあなたを止めたい。これが私だから今私はこ
เรามาคุยกันเถอะ
思ってきたこと全部。すぐ好きになっちゃうの。動物でもヴィランでもヒーローでも男の子でも、だってみんな綺麗な血が流れてるんだもん。笑うなって言われたもん。いずくくん好きだった人に似てたの。
หน้าตาอย่างนี้เลย อืม แต่สีผมคนละสี
血ちょうだいって言えなかったの。だって人間じゃないって言われちゃうから。可愛くないって。タコちゃんといずくくんみたいに正しいこと言われておしまいだから。だからヴィラン連合なの。好きに生きられる場所だったの。
ยา
ずっとサインを出してくれてたのに、のが遅くなっちゃった。も時間がジンくんの血が抜けてく。ジンくんが消えていく。うららか。実は素敵だと思うんだ。ディラン連合の代わりにはなれないけど、あなたの笑顔が素敵だと伝えなきゃ。
私、いずくくんもお茶子ちゃんも大好きだけど。
世界一。
อืม จบนี้เลย โอ้อันนี้เปลี่ยนเลย ว่าแล้วต้องมี <laughs> เลยรอดูเลยเนี่ย เรื่องของโทกะมันดูแบบมันดูเป็น feel ของเรื่องแบบ เรื่องความรักก็ส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งคือมันเป็นเรื่องของแบบ self esteem อ่ะเพราะว่าคือเขาก็ถูกปฏิเสธตัวตนมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยโอเคถึงสิ่งที่เขาเป็นพฤติกรรมที่เขาทำมันอาจจะดูแบบ มันในแง่ของ common sense มันก็ต้องแบบมันก็ประหลาดอะแหละมันก็น่ากลัวแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าเราจะรับมือกับคนที่พฤติกรรมแบบนี้ยังไง แต่คือเขาก็คือโดนปฏิเสธโดนห้ามนู่นห้ามนี่ตลอดอย่างเงี้ยมันก็ เพราะเราเองก็รู้สึกเหมือนกันว่าโอเคเวลาเขาเป็น villain เขาอาจจะใช้ชื่อจริงตัวเองแต่กับการที่เขา obsess กับการที่ว่าอยากจะกินเลือดแล้วกลายเป็นคนนู้นคนนี้มันก็เหมือนกับว่าลึกๆเขาเองก็ปฏิเสธตัวตนตัวเองดังนั้นการใช้ชื่อจริงแบบไม่ใช้นามแฝงมันก็เหมือนเป็นเหมือนอาจจะเป็นการย้ำเตือนตัวเองว่าฉันคือโทกะฮิมิโกะนะ แต่การที่เขาอยากจะเป็นคนอื่นตลอดเวลามันก็เหมือนเป็นการปฏิเสธตัวเองอย่างหนึ่งว่าแบบเราควรจะเป็นเหมือนคนนั้นควรจะเป็นเหมือนคนนี้ แล้วยิ่งกับการที่เขาบอกว่าเวลาเขาเห็น คนที่เขาชอบอะเขารู้สึกว่าเลือดของคนนั้นสวยเขาก็รู้สึกเขาอยากเป็นเหมือนคนที่เขาชอบมันเหมือนกับว่ามันก็เป็นความคิดอย่างหนึ่งที่มันเกิดขึ้นเพราะเขารู้สึกว่าเฮ้ยคนคนนั้น คือปกติคือความสวยงามแบบที่ควรจะเป็นเขาเลยรู้สึกอยากเป็นเหมือนคนนั้นแต่นั่นคืออย่างที่บอกสุดท้ายแล้วมันไม่ใช่ว่าเราจะเข้าใจกันไม่ได้เพราะสุดท้ายแล้วพฤติกรรมทุกอย่างมันมีเหตุผลมันมีที่มาที่ไปเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการสิ่งที่อุลาลากันคือการ เข้าใจว่าเพราะอะไรเธอถึงเป็นแบบนี้อย่างเงี้ยในเมื่อเธอเองก็สามารถแบบยิ้มอย่างมีความสุขได้แบบนั้นแล้วพฤติกรรมเหล่านี้มันมาจากไหน มันมีที่มาที่ไปยังไง เพราะอะไร moment นี้เธอถึงดูมีความสุขดูน่ารักแบบดูจริงใจมากๆแต่มันในอีก moment นึงเธอกลับดูแบบเป็นอีกแบบนึงอะไรเงี้ยแต่คือมันก็แบบเป็น feel แบบเดียวกันอย่างที่แบบนักข่าวเขาพูดเรื่องอัตลักษณ์จะแข็งแกร่งในรุ่นต่อๆไปเนาะมันก็ทั้งอุรารากะทั้งโทกะเองในส่วนของการสร้างร่างแยกสร้างร่างก๊อปปี้ของทไวส์มันก็แบบ เยอะมากแบบขยายอย่างรวดเร็วแบบรุนแรงมากในขณะเดียวกันอุรารากะเองอัตลักษณ์ของเขามันก็ กระจายแบบไปทุกจุดแบบคือเหมือนกับว่ามันอยู่ในอากาศอะคือแค่แบบเราออกมาเป็น gravity แต่มันอยู่ในอากาศอะคือแค่เราแบบสัมผัสอากาศตรงนั้นคือเราก็ลอยแล้วอะไรเงี้ยอย่างโทกะที่พอสร้างร่างออกมาเพิ่มก็ลอยเลยทันทีเงี้ยเหมือนความขอบเขตของอัตลักษณ์มันขยายกว้างแบบ ด้วยความรู้สึกที่แบบมันรุนแรงแรงกล้าข้างในเพราะฉะนั้นในจุดนี้ก็น่าจะจบไปอีกจุดหนึ่งแล้วไหม <laughs> เพราะว่าในโทกะเองเลือด พลังจากเลือดของทวายก็หมดแล้ว อุรากะก็โดนแทงต้องพาส่งโรงพยาบาลไปอีกคน <laughs> ก็ ลองมาดูกัน EP นะคือ มันมีซีซั่นนี้มันมีกี่ EP ก็คือจะมีเพราะว่าตอนแรกเราไม่แน่ใจว่าเขาว่านับรวมไอ้ตอน recap พิเศษ4ตอนแรกก่อนหน้านี้หรือเปล่าไงเราก็เลยไม่แน่ใจว่าเขามีตอนแต่นี่มัน20แล้วแล้วมันก็ยังไม่จบใช่ไหมก็แสดงว่าก็อาจจะแบบ มี24ตอน เหมือนทุกทีโดยที่ไม่รวม recap 4ตอนแรก memory ตอนพิเศษ4ตอนแรก หรือเปล่าเนาะแต่ว่า อันนี้มันไม่ใช่ซีซั่นสุดท้ายใช่ไหม ไม่น่าจะใช่หรือเปล่า <laughs> เหมือนไม่เห็นข้อมูลยังไม่เห็นข้อมูลนะว่ามีกี่ซีซั่นยังไงเพราะมันเหมือนมันเริ่มแบบทยอยทยอยไปแล้วอะ เพราะว่ามังงะเราเห็นว่ามังงะมันจบแล้วหรือเปล่าน่าจะใช่มั้ง แต่ไม่รู้ว่าเรื่องราวมันยังเหลืออีกมากน้อยแค่ไหนไงเพราะตอนนี้จุดของโทโดโรกิก็จบแล้วครอบครัวโทโดโรกิจุดของโทยะจบแล้วจุดของอุรารากะก็น่าจะจบแล้ว มันก็จะเหลือแค่ตรงออลไมท์กับออลฟอร์วันกับเดคุกับชิการากิ ไหมวะ <laughs> ก็ไม่รู้ยังไงก็แล้วแต่ รอดู EP หน้าต่อไปว่าจะ อะไรเกิดขึ้นอีกไปดูที่จุดไหนอีกเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ต้องขอจบเลยแต่เพียงเท่านี้หากชื่นชอบฝากกดไลค์กด Subscribe กำลังใจกันด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย